สวัสดีครับ สวัสดี อ่า ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสองนะครับ ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ เรา เอาหาง เอามองไม่เห็นแล้ว เอาหางสั้น เอ้ย เอาหางสองเพลามาตัดนะครับ คืนตู้เสร็จนะครับ ประมาณตีหนึ่งกว่าๆนี่แหละ เราบรรจุเสร็จเที่ยงคืน แล้วเราวิ่งไปคืนตู้นะครับ จากคลิปที่แล้วเนาะ แล้วก็ อ่า ที่ผมไปขึ้นเหล็กไว้นะครับ เมื่อตอนบ่าย มาตัดไว้ก็ ตอนนี้ผมมาเสียบ อ่า เหล็กเรียบร้อย เป็นเวลาตีสองกว่า ขอเวลาอาบน้ำนิดนึงนะครับ น่าจะได้ออกเดินทางก่อน ก่อนตีสามแล้วกัน อันนี้พวกน้องๆเขาไปอาบน้ำอยู่นะ ห้องพัก อ่ะ ก็เหลือแต่ผม เดี๋ยวผมต่อหางเช็ค ความเรียบร้อยให้เรียบร้อยเสร็จนะครับ เดี๋ยวก็จะเดินทาง ฝากเพื่อนๆนะ ติดตามรับชมนะ ว่าจะผมจะเดินทางไปถึงโน่นกี่โมงจะสว่างเลยไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น location ให้ดูนะครับ ว่ามันเดินทางใช้เวลาเท่าไหร่จากตรงนี้นะ ตอนนี้นะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูด้านซ้ายนะครับ <coughs> ก็ประมาณนี้เลย ก็เดี๋ยวขอเวลาอาบน้ำแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเดินทางกัน ใครเจอก็ ทักทายได้ทุกเส้นทางทุกคลิปทุก การเดินทางนะ เจอตรงไหนทักทายได้หมดนะครับ แต่ถ้าสามชาติกลับไม่ค่อยได้ เพราะว่ากดไม่เป็นนะ ไม่ได้หยิงยังไงนะ โอเคนะครับ ฝากติดตามรับชมคลิปนี้ให้จบคลิปด้วยครับ
ตอบแทนข่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสู่ยิงหลาย เน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์หรือปฏิเสธ
ก็ อาบน้ำอาบอะไร เสร็จแล้วเด็กๆก็เตรียมพร้อมแล้วนะ รอคุณนาย นะครับ แล้วก็ตอนนี้ตีสามยี่สิบสี่นะครับ ประมาณเดินทางประมาณตีสามครึ่งนะ ก็เดินทางนะครับ ตีสามครึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ เดินทางมาถึงสายเอเชียเนาะ รวมๆตีห้านะครับ ตีสี่ห้าสิบสาม ตีห้านั่นแหละ นะครับ ก็เดินทางมา อ่า ใช้มอเตอร์เวย์ออกมาประมาณตีสามครึ่ง ใช้เวลาไปประมาณชั่วโมงครึ่งอยู่กับมอเตอร์เวย์ แล้วก็ลง ลงมาต่อสู่ถนนเอเชียแล้วนะครับ ก็วิ่งใช้ความเร็วที่หกสิบนะครับ วิ่งเรื่อยๆนะครับ แล้วก็รู้สึกจะ ปวดชิงช่องแล้วแหละ เดี๋ยว อาจจะหาที่ปลอดภัยจอดแป๊บหนึ่งนะครับ อาจจะเดินดู รอบรถด้วยนะครับ ผมเวลาจอดก็จะเดินดูรอบรถสักนิดหนึ่ง ก็ ง่วงนอนนะครับก็เดี๋ยวล้างหน้านิดนึงแล้วก็เดี๋ยวเดินทางต่อนะอยู่สายเอเชียนะครับเมื่อกี้ก็มี อ่า เพื่อนนะครับเพื่อนๆนะขับรถมากดแตร ก็เลยคิดได้ก็เลยจอดดูนะครับความเรียบร้อยอยู่สายเอเชียนะ ก็เดินทางต่อ โอ้ ไม่ถึงไหนเลยนะฮะตีห้า ตีห้าครึ่งจอดเข้าห้องน้ำอีกแล้ว <laughs> ยังอยู่สายเอเชียเหมือนเดิมนะครับยังอยู่อยุธยายังไม่ไปถึงไหนเลย อ่ะเดินทาง ฮะ เหมือนทางด่วนหรืออะไรหรือตังไม่รู้ ท้องฟ้าก็เริ่มจะสว่างแล้วนะครับก็ยังอยู่ใน เขตของจังหวัดอ่างทองนะครับเขตของจังหวัด อ่างทองนะ เอ้า อ๋อกลับรถ เรายังไม่ได้ถึงทางเบี่ยงออกตากฟ้านะครับยังไม่ถึงทางเบี่ยงออกตากฟ้าบรรยากาศ ฟ้าเริ่มเปิดนะฮะเริ่มเริ่มสว่างแล้วนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับเช้าเช้า สว่างคาตาครับวันนี้วันนี้วันเสาร์นะครับวันนี้สว่างคาตา นอนไม่ได้นะครับยังไม่รวยนะครับก็วิ่งไปเรื่อยๆ อ่าตอนนี้เสียงน่าจะเริ่มเปลี่ยนแล้วแหละเสียงออกแหบๆนะครับ อ่าไม่ได้นอนอ่าพี่ฉลามพี่ฉลามน่าจะหลับแล้วมั้งนะ นะก็ สไตล์สุริยาพาเพลินแล้วกันครับวันนี้ก็เดินทางนะครับไปทาง อ่าแถวนครสวรรค์เนาะจะเข้าทางอำเภอตากฟ้านะ สถานที่ส่งของก็จะอยู่แถวแถวตากฟ้าเลยตากฟ้าไปนิดหน่อยนะครับก็จาก location ที่เปิดตอนแรกนะครับออกมาจากร้านตีสามครึ่ง ก็จะบอกว่าผมใช้เวลา เดินทางแค่สองชั่วโมงกว่าๆนะครับตอนนี้เดินทางมาไม่รู้กี่ชั่วโมงแล้วยังไม่เห็นถึงตาม location เลยนะครับอย่างที่บอก location ของ จี พี เอส หรือระบบ จี พี เอส อ่า เอ ไอ อัจฉริยะอะไรของเขาเนี่ยเขาคำนวณให้กับรถเล็กนะครับเราไม่ได้ มีสำหรับรถบรรทุกนะไม่ได้มีสำหรับรถบรรทุกเราก็ใช้อ้างอิงกันได้นิดหน่อยนะครับเวลาจะคาดเคลื่อนกันนิดนึงเพราะว่ารถบรรทุกมันเอื้อยอ้ายนะครับวิ่งได้แค่ประมาณนี้หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะตอนนี้ก็สว่างอยู่ในเขตของอ่างทองนะครับ สว่างอยู่ในเขตของอ่างทองเลยอยุธยามาก็เข้าอ่างทองอย่างนี้ใช่ไหมนะครับแล้วก็ จอดสองรอบแล้วนะครับจอดชิงช่องแล้วก็จอดถ่ายนะครับถ่ายเบาถ่ายหนักไปแล้วนะครับก็ ตอนนี้ก็เดินทาง มาหนึ่งร้อยสี่สิบสามกิโลเองนะเพราะว่าผมได้กด อ่าไมค์นะครับกดไมค์ จากลานเนาะตีสามครึ่งออกมา สว่างแล้ว นะ มันตีตอนนี้มันตีห้ากว่านะครับยังยังไม่ได้ถึงกับหกโมงเช้านะครับ แต่ว่าท้องฟ้ามันเริ่มเปิดประมาณนี้นะ เดี๋ยวถ่ายให้เพื่อนๆรับชมเรื่อยๆนะครับวันนี้เดินทางไปด้วยกันนะครับ สุริยา พาบรรทุก ก็หกโมงเล็กน้อยนะครับตอนนี้ก็เข้าในเขตของสิงห์บุรีนะครับก็สว่าง เต็มตาแล้วนะครับก็สว่างแบบเต็มๆเลยเนี่ย ก็จาก อ่าดู location ใหม่เปิด จี พี เอส ดูอีกสักครู่เมื่อกี้ก็ อ่ามีการคาดเดาว่าผมจะถึงประมาณ เจ็ดโมงยี่สิบสี่นะครับ เจ็ดโมงยี่สิบสี่ เดี๋ยวผมต้อง ต้องเร่งหน่อยแล้วนะครับเพราะว่าผมต้องการถึงโน่นก่อนแปดโมงเนาะ ครับ แต่ก็น่าจะต้องเดี๋ยวให้เข้าตากฟ้าก่อนนะครับว่าจะจอดชิงช่องอีกรอบหนึ่งนะฮะแล้วก็จะล้างหน้าสักล้าง ล้างหน้าสักหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่า เช้าแล้วนะครับเช้าแล้ว ล้างหน้าล้างหน้าคนนะไม่ได้ล้างหน้าไก่ นะ ก็เดินทาง แค่ไม่เท่าไหร่นะครับสว่างได้ไงนะฮะ เออพอเราออกมาช้าด้วยนะครับ บางคนบอกเอ้ยพี่ตื่นนอน ตื่นมาแต่เช้าจังไม่ได้ตื่นนะเมื่อคืนก็ยังไม่ได้นอนนะเพราะว่า อ่าถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะครับก็ไปย้อนดูคลิปที่แล้วนะก็คือเราเอาตู้ขึ้นไปบรรจุค่อนข้างช้านะครับแล้วก็ติดกับลูกค้าก็บรรจุช้าด้วยของเยอะนะครับแล้วก็เลยทำให้บรรจุเสร็จเที่ยงคืนกว่าผมวิ่งไปคืนตู้ที่ปู่เจ้าเราต้องวิ่งมาตัดหางต้องวิ่งมาเสียบหางอาบน้ำกว่าจะได้เดินทางออกจากลานในคลิปนี้นะก็ประมาณตีสามกว่าตีสามครึ่งไปแล้วนะครับก็เลยทำให้แบบ เอื้อยอ้ายช้าไปนิดนึงนะครับตอนนี้ก็อยู่สิงห์บุรีนะครับก็อีกไม่นานก็จะออก อาเบี่ยงออกตากฟ้าเลยนะฮะคิดคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ อ๋อ แซงแล้วกันนะครับ ความเร็วตอนนี้ก็อยู่ที่หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเหมือนเดิมนะฮะแต่วิ่งจริงๆถ้าไม่ง่วงก็ เจ็ดแปดสิบ นั่นแหละนะครับแต่พอง่วงง่วงก็วิ่งช้าๆนะครับ ปลอดภัยไว้ก่อนนะ ก็เดินทางก็เจอรถ อ่าบรรทุกมากมายทักทายนะครับมีทั้งอ่าสาขากระนุยทมทมก็เมื่อคืนก็เป็นเทรลเลอร์หางสั้นนะก็ อ่าบีบแตรทักทายเปิดกระจกทักทายนะ ผมก็ไม่รู้ใครเป็นใครบ้างนะแต่ก็ขอบคุณที่ทักทายแล้วกันนะครับวิ่งมาตามมาก็มาเจอแล้ว อ่าตอนนี้ก็เข้าเขตหมวดทางของน่าจะเป็นของสิงห์บุรีแล้วนะครับเมื่อกี้ผมเห็นป้ายเนาะ แสงยาวไปเลยแล้วกันนะฮะ เข้าไม่ได้แล้วตอนนี้ เป็นจุดพักรถนะครับ เดี๋ยวนี้จุดพักรถนะครับตามสายเอเชียก็เริ่มมี อ่าก่อสร้างอ่าเสร็จสมบูรณ์เริ่มมีรถจอดเยอะแล้วนะครับเพราะว่า อ่า โอ้ยโอ้ย เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่รถบรรทุกต้องการนะครับเรื่องการจอดพักริมทางเนี่ยมันอันตรายนะครับ ก็ได้อ่าทาง ได้สนับสนุนได้การ ทางผู้ใหญ่สนับสนุนนะครับทำเป็นที่พักรถนะครับตามอ่าที่ผมสังเกตนะก็จะเป็นแถวเส้นสายเอเชียคือสายนี้แหละนะก็เริ่มมี อ่าเป็นจุดพักรถนะครับก่อนหน้านั้นก็ตามมอเตอร์เวย์นะครับตาม อ่ามอเตอร์เวย์ ต่างๆนะครับแถวธัญยงธัญญะก็เริ่มขยายนะครับที่จอด พักรถนะครับ ทีนี้ก็เห็นตามสายเอเชียก็มีนะครับ ก็เดินกันเดินทางกันกับสุริยา พาบรรทุกนะครับตอนนี้ก็สว่างนะครับ สว่างจางปางแล้วนะครับเต็มที่แล้วนะครับตอนนี้ ไม่
อีกห้าร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายที่ทางแยกตากฟ้าเข้าสู่ถนนหมายเลขหนึ่ง
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งสี่ห้า ห้ากิโลเมตร ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสามสามสามหนึ่งอีกแปดกิโลเมตร
ตอนนี้เอ่อเจ็ดโมงห้าสิบห้านะห้าสิบห้าสิบห้าประมาณนี้ ถึงเราจะถึงหน้างานอยู่ข้างหน้านะครับ ก็คือเดี๋ยวเลี้ยวขวาไป ก็ถึงหน้างาน แต่เดี๋ยวเราจะโทรเช็คก่อนนะครับ ว่าเขาให้ไปลงฝั่งไหนนะ ก็สำหรับ การเดินทางนะที่สามที่สี่ห้าหก สามสี่ห้าหกสามสี่ห้าหกเจ็ด สี่ชั่วโมง แปด สามสี่ห้า เอ้ยไม่ใช่สี่สามสี่ห้า สี่ห้าหกเจ็ดแปด ห้าชั่วโมงนะ ห้าชั่วโมงประมาณห้าชั่วโมงเนาะเดินทาง จอดประมาณสี่ครั้งนะครับจอดประมาณสี่ครั้ง เข้าห้องน้ำนะ เข้าห้องน้ำจอดล้างหน้านะครับ กิโลก็แค่ถ้าจากลานก็แค่สองร้อยสามสิบกว่ากิโลนะครับ ก็ แปดโมงเป๊ะเลยนะ ถึงหน้างานน่าจะแปดโมงเป๊ะเดี๋ยว เจอกันที่หน้า ก็สว่างคาตาเลยนะแปดโมงเลยนะถึงถึงที่ ลงของนะครับ เดี๋ยวเราสั่งข้าวแล้วนะ เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะให้ไปลงตรงไหนนะครับ อันนี้ก็ ลงของเสร็จแล้วนะครับ ก็ ประมาณสิบโมงเดี๋ยวเราเดินทางยาวไปกี่กิโล เห็นรถมาแล้วก็ยังยานรถแต่ก็ยังยางมาอยู่ เจ็ดโมงแล้วนะครับ เราก็มาอยู่ซื้อกาแฟสดนะครับ จอดที่ปั๊ม อ่าปตทเนาะซื้อกาแฟกดตังค์ให้น้องๆเข้าเซเว่นอะไรให้เรียบร้อยเรากะจะเดินทางยาวเลยนะ จะไม่จอดอีกแล้ว ไม่เป็นไรวะ
แกเป็นไรวะไม่เห็นมีอุบัติเหตุ คือยังไงแกตกรถเหรอ
ไม่รู้
หรือว่ารถกระบะ
ก็ ต้องขอบคุณเสียงแตรนะครับ จากศรีพรกิจนะครับ อ่าเจ้ายักษ์เขียวเนาะ ทักทายที่สายเอเชีย ตอนนี้เราอ่าต่อมาทางบางปะอินแล้วนะครับ ขึ้นมาตรงบางปะอินใช้เส้นบางปะอินบางนานะ นี่ฝั่งตรงข้ามขาลงลำลูกกาก็แน่นเหมือนเดิมเลยนะแน่นตลอดนะครับ รถติดตอนนี้เราก็ตีด่วนนิดนึงขออภัยในบางลีลานะตอนนี้เราจะ อ่ามุ่งหน้าไปลงอ่าถนนกิ่งแก้วเลยเดี๋ยวออกซ้ายไปทางชลบุรีแล้วก็วนลงถนนกิ่งแก้วเลยนะเพราะว่าลานตู้เราฝากอยู่ลานสุวรรณจินดาสุวรรณจันดานะครับขากลับมาจะมาหรือเปล่าไม่รู้ทางนี้ค่อยดูอีกทีแต่ว่าเราได้นัดกับลูกค้าแล้วลูกค้าบอกว่าเออได้อยู่ตอนนี้ประมาณบ่ายโมงยี่สิบนะขณะถ่ายตอนนี้นะก็รอได้ก็ไม่เย็นมากนะครับก็ถือว่าแต่ก็เหยียบมานะไม่จอดด้วยนะจอดครั้งเดียวนะครับปกติตอนขาไปจอดตั้ง สามสี่ รอบอันนี้ก็คือว่าค่อนข้างด่วนนิดนึงค่อนข้างด่วนนิดนึงนะก็ใช้ความเร็วยาวมาเลยเจ็ดแปดสิบยาวมาเลยนะครับต้องขออภัยอ่ะโอเคว่าวิ่ง จาก เส้นบางปะอินบางนาเนาะเบี่ยงตอนนี้เบี่ยงเข้าเส้นอ่าหมายเลขเจ็ดนะหรือเส้นชลบุรีเนาะกรุงเทพชลบุรีนะครับก็เบี่ยงไปก็รถติดนิดหน่อยนะครับตอนนี้เป็นเวลากี่โมงเนี่ย
บ่ายโมงสี่สิบ
บ่ายโมงสี่สิบนะครับคาดว่ายกตู้เสร็จน่าจะประมาณบ่ายสองครึ่ง สักประมาณสามถึงสี่โมงเย็นน่าจะถึงลูกค้านะคิดว่าอย่างนั้นนะครับ ในรถค่อนข้างเยอะนะ โอ้ยแน่นเลย บ่ายสองสามนาทีนะครับ ตอนนี้ เราก็ได้อ่าชำระ ค่าฝากตู้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เขากำลังย้ายตู้ให้นะครับ อ่าไม่ใช่ใบนี้ต้องยกใบนี้ออกก่อนนะครับ ก็มาเอาตู้ ต้องเดินทางกลับไปอีกนะ เดี๋ยวจะเปิด จี พี เอส นะครับ ว่าไปทางไหนเร็ว เมื่อว่าเมื่อกี้ดูทางมอเตอร์เวย์รถค่อนข้างติดนะครับ สี่โมงนี้ยังไม่น่าเกลียดนะครับ ถ้าวันนี้วันเสาร์ด้วยน้องไม่ติดเวลาถ้าไป อ่าต่ำกว่าสี่โมงน่าเกลียดเกินไปนะ ก็เดินทางตาม จี พี เอส นะ คุณสิริเขาก็แนะนำให้วิ่งนะครับ อ่า มอเตอร์เวย์กลับเช่นเดิมเลยนะครับ เราก็ วนจากสะพานกิ่งแก้ว กำลังจะเข้ากรุงเทพชลบุรีแล้ว เดี๋ยว ไปตัดออกบางปะอินนะ เหมือนเดิม เดี๋ยวจะไปลงตรงไหนเดี๋ยวว่ากันอีกที ก็สี่โมงครึ่งนะครับ เราก็มาถึงหน้างานสักพักแล้วแหละ แต่เขาเพิ่งเรียกเข้ามานะ เดี๋ยวเราก็จะรอบรรจุดูมันเสร็จสักสี่ทุ่มนะครับ ตู้ใบนี้ก็จะไปคืนแถวปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ ก็สภาพ ตาก็จะ มันตอนแรกมันแดงตอนนี้มันเริ่มขาวแล้วนะฮะ ไม่ได้นอนเมื่อคืนทั้งคืน วันนี้อีกเท่ากับ อ่า ไม่ได้นอนเท่ากับหนึ่งวันอ่ะยี่สิบสี่ชั่วโมงประมาณนี้นะ ตอนนี้กำลังกำลังบรรจุสินค้านะครับ ก็นั่งรอดูจะ จะเคลิ้มหลับมันไม่รู้จะหลับเปล่า นะ ก็จะลองเคลิ้มหลับดูไม่รู้จะหลับเปล่า เมื่อกี้ ให้มีการนั่งเฝ้านะเผื่อเขาเรียกให้ขยับให้อะไร เดี๋ยวผมจะลองเคลิ้มหลับดู นะ ดูตาเนี่ยไม่ได้นอน คือถ้าเป็นแต่ก่อนผมอึดนะ วิ่งงานขับเทรลเลอร์ไม่ได้นอน คือ อ่าไม่ได้นอนยังไงก็ให้ได้เงียบสักหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงผมจะไปต่อได้ แต่วันนี้มันเวลามันบีบจริงๆ เมื่อคืนแบบออกจาก อ่าลานตีสามครึ่งถึงนู่นแปดโมงเช้าแบบ เพราะว่าต้องขอพี่ต๋องลงก่อนต้องขอบคุณพี่ต๋องด้วยนะ แล้วก็ต้องรีบกลับมาตู้แล้วเอามาบรรจุนะ ดูสภาพตา อ๋อบรรจุเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงนะครับ หกโมงสิบเอ็ดนาทีนะ เดี๋ยวเราไปคืนตู้กันนะครับ ก็ไม่ติดเวลาเนาะ ไม่ได้ถ่ายคลิปวันนี้วันเสาร์ผมได้งีบไปงีบหนึ่ง ชั่วโมงสองชั่วโมงได้นะครับ ก็สรุปก็คือวันนี้ นะครับก็อยู่ที่ท่าปูนนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ท่า ที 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 เรามาลงตู้หนักนะครับ ก็คือ คือคลิปนี้นะ อ่าเราจบงานเมื่อเที่ยวที่แล้วนะครับ เมื่อคลิปที่แล้ว เราก็เอาหางเฮียนะไปตัดไว้ แล้วก็เราเอาหางที่เราขึ้นเหล็กไว้นะครับ เสียบหางตอนตีสามครึ่งนะครับ แล้วก็วิ่งจอดประมาณสี่ห้ารอบนะในระยะทาง อ่า ไม่กี่กิโลเนี่ยสองสองร้อยกว่ากิโลเนี่ย ผมไปถึงที่นู่นนะครับ อ่าเราเข้าห้องน้ำสองรอบนะแล้วก็จอดล้างหน้าอะไรพวกเนี้ยแล้วมันเป็นรถบรรทุกด้วยเนาะมันวิ่งได้ไม่เร็วนะครับ ก็ไปถึงนู่นแปดโมงเช้าพอดีพอดีเลยนะครับ เพราะว่าเราต้องรีบไปเราไม่ได้นอน ผมไม่ได้นอนเลยนะ เพราะว่าผมไปขอพี่ต๋องลงก่อน ผมมีรับตู้ฝากไว้นะครับ ก็คือตู้ใบนี้นะ เมื่อคลิปก่อนนะถ้าถ้าใครได้ดูนะ แล้วก็ ต้องตีรีบกลับมาขอพี่ต๋องลงก่อน แล้วก็ต้องขอบคุณพี่ต๋องอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ต้องตีกลับมาเอาตู้บรรจุนะครับ ตู้อ่าที่ฝากไว้ที่กิ่งแก้วแล้วตีขึ้นไปบรรจุที่คลองหลวงนะครับ แล้วก็มาคืนตู้นะ ตอนนี้งานที่สองทุ่มยี่สิบนาที นะครับสองทุ่มยี่สิบนาทีเนาะก็ จะได้เข้าบ้านแล้วผมได้งีบหลับไปตอน อ่าเขาขึ้นของอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับโอ้โหเท่ากับไม่ได้นอนเลยนะ วันนี้จริงๆ ถ้าเป็นวัยรุ่นก็คงจะอึดได้นะแต่ตอนนี้ก็อายุมากแล้วก็ อึดง่วงแค่นี้ก็ถือว่าเพลียมากๆนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกว่ายังไม่รวยนอนยังไม่ได้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์ก็แล้วกันคลิปการเดินทางคลิปการทำงานคลิปการวางแผนของสุริยา พาบรรทุกเพื่อเป็นแนวทางเพื่อเป็นประโยชน์เพื่อความบันเทิงก็แล้วกันเจอกันคลิปหน้าสุริยา พาบรรทุกสวัสดีครับ ไปแล้ว เมื่อบ้านนอน
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอกคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลาย เล่นบทหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์จึงปฏิเสธอ้าย